โอเค วันนี้ เราก็จะมา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดระเบิดกันนะครับ เมื่อกี้พอดีว่า ลืมเปิดรายการ โอเค เชิญผู้เล่น เชิญเลย โอเค นี่ ผมไปเอาหยุนมานะ มาเล่นด้วย โอเคฮะ รอ โอเค พิมพ์จอย จอย บอม จอยบอม โอเค รอนะ โอเค วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญ ก็ชื่อว่าหยุน เกย์คนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือโคตรเกย์ ดู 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 เนี่ย รูปโปรไฟล์เฟซเขานะครับ เกย์มาก โอเค ถ้ามันจะนานขนาดนี้ เริ่มจับคู่ก็ได้ คลิปยาวโว้ย เฮ้ย ไม่เล่น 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 เดี๋ยว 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 สร้างห้อง เชิญผู้เล่น โอเค โอเคฮะ กดสิ ไม่กดกูเตะนะ มาแล้วมา โอเค เริ่มกันเลยฮะ วันนี้เราอยู่กับหยุนคนเดิมเพิ่มเติมคือโคตรเกย์นะครับ โอเค เราเป็นหน่วยสกัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวมันต้องโผล่มาแถวนี้ฮะ ถ้าเขามานะ โอเค เฮ้ย นี่ดักสปาวเขาเลย เฮ้ย แหลก พอดีระหว่างอัพคลิปอยู่นะฮะ โทษที โทษที เรามาดูเพื่อนเรา สู้กับสไนป์ฮะ นี่ครับ เสียหมาเลย โอ้ เสียหมามาก โอเคฮะ นี่นะครับ หยุนคนเดิมเพิ่มเติมคือเก๋เก๋ โอ้ ดังดัง ดัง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  ยังกับไมโครเวฟที่บ้านเลย ตืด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  ไม่ก็เลยกาปลุก โอเค ระวังหลัง มันจะจบไหมเนี่ย โอ้ เอาแล้วไง มาแล้วครับ เวล9ผู้หนับหนุนฮะ เอา จบจบจบ พอเหอะ ตายเหอะ เฮ้ย โอเคฮะ ไปอีกรอบหนึ่ง โอเค คราวนี้เปลี่ยนทางกันบ้างอะ เราจะปะทะกับเขาตรงไหนเนี่ย เราไปคุมอยู่ตรงบีนะ อุ๊ย โดนยิงแล้วไง นะ เพื่อนเราเทพโท เพื่อนเราก็โดนยิงหมดแล้ว โอเคฮะ หยุนใช่ไหม ไม่ใช่หยุน หยุนโดนยิงแล้วเหรอ โอเค รอ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มัน เนี่ยครับ เน็ตระหว่างอัพคลิป ไม่ เปลี่ยนอาวุธยังช้าเลย โอเค เจอแล้ว กูเห็น หลัง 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 โอเค ตามหลังฮะ ฝ่ายศัตรูแต่ว่าอยู่ โอเค เฮ้ย ลืมไปว่าเปลี่ยนนี่แล้ว ระเบิด ระเบิด โอเคฮะ โอเค ใส่กระสุนให้เรียบร้อย เกือบตายแล้วไง โอเคฮะ บุก ไปบีฮะ ไม่รู้มันอยู่ไหนฮะ ไปบี เอ้ย นั่นไง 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 นี่ ได้สักรอบก็ยังดี โอเคฮะ รอ โอ้ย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 โดนกล็อกอัด ไม่ น่าเนี่ยเพื่อนเรา เฮ้ยหลัง น่าจะแพ้นะตานี้ เนื่องจากว่า กากเองอะ เข้าไปบวกแม่งเลยไอ้สัตว์ ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว มึงจะปาระเบิดมาหาพ่อนะหรอ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ดักดักดักไอ้พวกดัก โอ้ โดน sniper ใส่ โยน พอให้ตัวเทพหยุดเล่นแล้วหยุนกากจังเลย พอเล่นตัวกากนี่โคตรเทพเลย ฮะ หยุนเป็นผู้พลิกเกมนะ เอ้าหยิบอักมาใช้ซะงั้น สงสัยไม่ชอบดาร์กไนท์อะ เอ้าไปหยิบทอมสันเข้ามาอีก FP what the fuck ตอนไหนวะ มาแล้วมาแล้วยิงเนาะ หยุนพลิกเกมนะฮะ โอเค ไปไปไป มันโยนระเบิดมาจังวะ โอ้ แอบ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  แอบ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  เคมันอยู่ทางนี้นะฮะ ไปไปไปแอบแอบแอบ โอเคเห็นตัวแล้ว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  โอเค เฮ้ยใครวะใครวะ ไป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 มันมาทางนี้ ไป A หรือ B วะ โอเคฮะ เฮ้ยมันมา B ว่ะ B B B เข้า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  B นี่ยิงไปเลยบ้านกูรวยกระสุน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  ไหนระเบิดระเบิดระเบิดโอเคฮะ ตานี้เราเป็นพระเอกนะ โอเค เท่ากันแล้ว ไปไปไป บุกบุก โอเครอมันโยนระเบิดออกมาก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเขารู้ เออ ออกมาออกมาออกมา เฮ้ยอย่าไปโยนทำไม ออกมาเดี๋ยวเขารู้ เฮ้ยเพื่อนเราโดนยิงแล้ว ไปไปมึงเข้าไปก่อน โอเคฮะ ให้เพื่อนเราโดนยิง ไม่ใช่แหละ โอเค ไปไปไปมึงไป ไปไป อ๋อบีโอเค เพื่อนเราส่งซิปมานะ บุกเลยบุกเลย เฮ้ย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  นี่ ถือทอมสันเอื้อ เฮ้ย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 อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ไม่ไม่ไม่แป๊บหนึ่ง ลืมลบไฟล์แล้วสวยแล้ว เฮ้ย ไม่ โอ้โห ความผิดฉันเองที่ไปตาย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ